เฮ้ยเปิดช่องก่อนครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเทรถห้าสามร่างเดิมครับ
ครับ
เปิดช่องอาบังอ่ะ
อย่าอย่าเพิ่งอย่า
ตามมาครับตามมา
ได้เลยครับ
อาบังชาแนลเถอะ ช่องอาบังชาแนลเถอะ
อ่าอยู่กับใครครับ
นี่ครับ เราทำจาก
เอาอายกล้องทำไมครับ
บอบอบอเอา
เราทำจากช่างแซกนะครับนู่นครับ
อาบังชาแนล
ใช่ครับช่างแซ็กน้ำพองไล่ให้นะ
กำลังกำลังจะมาครับ ครับ
อ่าคุณตั้นครับ
นี่มันเป็นชุด ดี วาย ครับ ชุดช่างเดชอยุธยาครับ
บอกอ่า
แคม ดีวาย สี่ครับ
ใช่ครับ เบอร์สี่นะ
ช่องอาบังชาแนลเถอะ
เออสนามมาดูกันเลยนะครับว่าสิบสี่ยี่หกจะตัดไหม
โอเคครับ
เคลียร์นี้มึงจะบังดู
นี่แบบนี่แบบ
ดูครับถ่ายครับถ่ายถ่าย
อ่าครับอาบังชาแนล
ไหน ไม่เอาครับ
ถ่ายนู่นครับนี่นี่
คุณต้องมายืนพูดอยู่ทางนี้ฮะ
อ่าได้ครับ ดูครับ เขาจะออกตัวมาได้เนียนหรือไม่เนียนต้องดูครับเราเห็นนะครับ
อาบังชาแนลกูยัง
ออกไม่ดีคือล้มนะครับ
ไม่ล้มหรอกครับ เขามันเซียนอยู่
ไปเรื่อยคุณนะ
ต้องว่าต้องออกตัวได้ครับ
เออ
บอกเขาเซียนอยู่ครับ เชื่อใจเขาได้
มันรออะไรครับมันไม่มา
มันเป็นตัวขับครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
รถรถแม่งโคตรดีดนะ
ตัวขับบ้าน เอ่ออะไรครับ
เปิดเปิดแห้งว่าได้ยังกูว่า
ตัวขับบ้านเลยครับ
ตัวว่าเป็นได้
ออกตัวแล้วมันผ่อน
มันมันอ่อน
พูดแต่เร็วอยู่
เฮ้ยเกียร์สองเนี่ยนะ
ไม่อยากติดกล้องอยู่หลัง
โอ้โหแดกเป็นโล
โอ้แดกแม่งหลายที่หายเลยอ่ะ
ไม่อยู่หัว พี่คิดปะ
เรียบแล้ว เจ็ดชีพี่เขาไม่กดเอาเรื่องว่า